สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน คลิปนี้ครูแตงโมจะมาสอนเรื่อง การอ่าน เขียน คัด พยัญชนะไทย ถอถุง นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะกิจกรรม ปริศนาคำทาย ฉันคืออะไร เอาไว้ใส่ของ ขนมเงินทอง ข้าวของมากมาย เอ นักเรียนจะรู้ไหมนะ ว่าปริศนานี้คืออะไร ลองทายกันดูนะคะถูกต้องแล้วค่ะ จากปริศนาคำทาย คำตอบคือ ถุง นักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ ถอถุง เป็นพยัญชนะลำดับที่ 22 ของพยัญชนะไทยอ่านว่าถอ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ถอถุง อ่านว่าถอ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาฝึกอ่านคำที่มีถอถุงเป็นพยัญชนะต้น โดยนักเรียนอ่านตามคุณครู2ครั้ง และอ่านด้วยตัวเอง1ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ถอถุง ถอถุง ถอถ้วย ถอถ้วย ถอถั่ว ถอถั่ว ถอถ้ำ ถอถ้ำ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาฝึกเขียนถอถุงกันนะคะ เริ่มจากเขียนวงกลม ลากเส้นตรงขึ้นไป เขียนเส้นโค้ง ให้ปากแหลมเหมือนกอไก่ เขียนเส้นโค้ง ลากเส้นตรงลงมา นักเรียนลองเขียนตามคุณครูกลางอากาศดูนะคะ ถอถุง เริ่มจากเขียนวงกลม ลากเส้นตรงขึ้นไป เขียนเส้นโค้ง ให้ปากแหลมเหมือนกอไก่ เขียนเส้นโค้ง ลากเส้นตรงลงมา เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมการคัดลายมือ ให้นักเรียนคัดพยัญชนะถอถุง ลงในสมุด ด้วยตัวบรรจง เต็มบรรทัด บรรทัดละ 5 ตัว ทั้งหมด 2 บรรทัด ตามตัวอย่างด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ กิจกรรมนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเด็กๆที่อยากส่งผลงานมาให้ครูแตงโมชื่นชม สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เด็กป.1 ห้องครูแตงโม โดยสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืม ฝึกอ่าน เขียน คัด พยัญชนะไทยกันบ่อยๆนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนครั้งต่อไป แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ